กี้พอดีรีบนิดนึงนะ ก็ขออนุญาตพูดเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์แบบ one tail อะเราจะพบว่า เอ้าทำไมมันแบบผลไม่เหมือนกันล่ะ จริงๆ ผมจะบอกว่ามันคือการต่อจิ๊กซอว์เนาะ เราต้องหาข้อมูลหาข้อมูล support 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะในการวิเคราะห์ตรงเนี้ยมันแสดงให้เราเห็นว่า เราวิเคราะห์สถิติเชิงแบบนี้อะไรเชิงอนุมานเนี่ยใดๆก็ตามนะครับ เราจะบอกได้แค่ว่ามันไม่สามารถปฏิเสธ H0 ได้ แต่คำว่าไม่สามารถปฏิเสธ H0 ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะยอมรับ H1 หรือว่าปฏิเสธ H1 นะครับ เราบอกได้แค่ว่ามันไม่ปฏิเสธ H0 นะก็คือยอมรับก็ยอมรับ H0 ได้นะครับ เอาล่ะโอเคเนาะแล้วเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าในการเลือก stat เนี่ยตรงนี้เนาะว่าเอ้ยเรารู้ได้ไงว่าเราจะเลือก stat แบบ one sample t test นะครับ ก็จะอยู่ที่เอกสารตรงนี้ครับ เพื่อนๆสามารถโหลดเอกสารได้เนาะ ซึ่งเอกสารที่ผมแสดงอยู่เนี่ยมันคือเอกสารที่เรียนในห้องเรียนเนาะก็ขออนุญาตอ้างอิงจากชีทที่เรียนในห้องเรียนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็จดเองนะครับ ลายมือจะอ่านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าก็เดี๋ยวจะอธิบายฟังแล้วกันเนาะโอเค คือตารางนี้นะครับ ก็ สถิติที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นการเปรียบเทียบหรือเป็นการหาความสัมพันธ์ล่ะ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบนะครับ เราก็จะใช้เนี่ยเหล่านี้เนาะ one sample t test independent t test pair t test one way ANOVA two way ANOVA factorial ANOVA นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราจำได้ก็คือเราใช้เป็น one sample t test ใช่ไหมครับ มันคือการเปรียบเทียบข้อมูล 1 กลุ่มที่มีค่าคงที่อ่ะยังไงล่ะ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูล 1 กลุ่มที่ค่าคงที่อ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไปคู่กันเลย ปุ๊บตรงนี้ เดี๋ยวนะ ปุ๊บตรงนี้นะ เปิดไปคู่กันเลยจะได้เห็นภาพนะครับ เอาละโอเคอ่ะระดับความเครียดของ A เนี่ยมันคือข้อมูลกี่กลุ่มนะ มันคือข้อมูล 1 กลุ่มใช่ไหมข้อมูล 1 กลุ่ม นะครับ ก็นี่ไงเป็นการเปรียบเทียบเนาะข้อมูล 1 กลุ่มนะครับ เราก็จะใช้เป็น อะไรวะเนี่ย one sample t-test นะครับ เอาละโอเค คราวนี้เรามาดูต่อนะครับ มาที่เอกสารถัดไปนะครับ เพื่อนๆสามารถโหลดได้นะฮะเป็นสิ่งที่ผมจดเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะทำไมเป็นนี้ เดี๋ยวขออนุญาตย่อหน่อยโอเค ก็ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม SPSS มารอไว้เลยเนาะ เพราะว่าอาจจะต้องมีการ export ไฟล์จากใน LMS ด้วยนะครับ เอาล่ะโอเค มาต่อกัน จริงๆผมก็พูดไปแล้วแหละเนี่ย one sample t test ใช่ไหมมันคือข้อเดียวกันเลยเนาะ ก็คือระดับความเครียดเป็น 6 เนาะ แล้วก็ ถ้าเราใช้เนี่ยนะมิวเท่ากับ 6 ไม่เท่ากับ 6 เนาะ ก็จะได้ตารางมาตามที่แสดงมาเนาะ โอเค เราแปลผลแล้วก็แปลผลด้วยตรงนี้เนาะ six two tail เนาะ อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญมากนะครับ ส่วน one tail เวลาคิดก็คือคิดตามที่ผมได้แสดงไปเนาะ เอาล่ะ โอเค ถัดมาเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ ในตัวอย่างที่2นะครับ เป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของยา A แล้วก็ยา B นะครับ ในผู้ป่วยโรคเครียด 20 รายนะครับ 20 รายเนาะ มีผู้ป่วย 10 รายใช้ยา A อีก 10 รายใช้ยา B นะครับ ก็คือนี่ไง 10 รายใช่ไหมใช้ยา A นะครับ แล้วก็อีก 10 รายนะครับ ใช้ยา B เนาะ คราวนี้นะครับ ข้อมูลอันนี้คือ anxiety score เนาะ ก็คือเป็นระดับความเครียดนะครับ ซึ่งเราดูก่อนนะครับในข้อมูลดังกล่าวของเราเนี่ย มันคือการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ เปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบเอฟเฟกของยา A แล้วก็เอฟเฟกของยา B นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลของเรานะครับ มันจะมี 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือยา A ครับ กลุ่มที่ 2 คือยา B ครับ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลแบบ 2 กลุ่มนะครับ คราวนี้ anxiety score เนี่ย ก็คือเป็นค่าตัวแปรใช่ไหม anxiety score นะครับ มันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือว่าข้อมูลเชิงปริมาณครับ มันคือระดับใช่ป่ะ มันคือสกอร์ เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลแบบ 2 กลุ่มที่เป็นเชิงปริมาณ เพราะฉะนั้น stat ที่เราจะเลือกใช้นะฮะ ตรงนี้เนาะ ไล่มา เป็นการเปรียบเทียบ 2 กลุ่มนะครับ ที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับอ๋อแล้วก็ 2 กลุ่มเมื่อกี้ ยา A กับยา B เนี่ย มันเป็นอิสระต่อกันนะเนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้ด้วยกันอะ่ะ คือมันแยกจากกันชัดเจนนะครับ เราก็เลยต้องใช้เป็นตรงนี้ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยข้อมูล 2 กลุ่มนะครับ ที่เป็นอิสระต่อกัน ก็จะใช้เป็น independent sample t-test โอเคนะมาคือเดี๋ยวคำว่าอิสระต่อกันไม่อิสระต่อกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นแบบภาพชัดเจนเลยนะครับ แต่ตอนนี้จำไปก่อนว่าเราจะใช้เป็น independent sample t-test นะ เอาละโอเคย้อนกลับมาในตรงนี้นะครับ โจทย์ anxiety score เนาะยา A ยา B นะครับ เปรียบเทียบกันเนาะถ้าเราจะมองแบบ two tail เนาะก็คือเราไม่รู้เลยว่ายา A กับยา B เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแตกต่างกันไหมนะครับ เราก็จะตั้ง H0 ครับ H0 mu A เท่ากับ mu B นะครับ ความหมายก็คือค่าเฉลี่ยความเครียดของประชากรหลังกินยา A เนี่ยมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยความเครียดของประชากรหลังกินยา B นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยความเครียดเนี่ยเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้น H1 นะครับ เราก็จะตั้งได้ว่า mu A ไม่เท่ากับ mu B เนาะก็คือตรงข้ามกับ H0 นะครับ หรือว่าเราจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่พูดเนาะ มันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ย้ายข้างก็เหมือนกันนะครับสองอันเนี้ยเอาล่ะ โอเค เพราะฉะนั้น stat ที่เราเลือกใช้เมื่อกี้จำได้ไหมว่าเราก็จะใช้เป็น independent sample t-test เนาะเออนะครับ ก็คือเวลากดคำสั่งเราจะกด analyze compare mean แล้วก็ independent sample t-test นะครับ ไฟล์ที่เพื่อนๆต้องเปิดนะครับ ก็คือไฟล์ t-test นะครับอ่ะมาเปิดไฟล์กัน ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้นะ เปิดกัน เอาละโอเคนะครับ เอาละโอเค กดอะไรนะ กด analyze นะครับ compare mean แล้วก็ one sample เอ้ยโทษที independent t test นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้เนาะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มาให้นะครับ มันจะมี test variable แล้วก็ grouping variable นะครับ ในตัว test variable นะครับ เราต้องใส่ตัวแปรตามนะครับ ตัวแปรตามในที่นี้ก็คือเป็นสกอร์ความเครียดใช่ไหมครับ ก็คือ anxiety นะครับ group variable ก็คือเป็นตัวแปรต้นเนาะ ก็คือต้องใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แต่คราวนี้เราต้องระบุกรุ๊ปด้วยเนาะ นะกรุ๊ปที่1เนี่ย เราก็ ให้ใส่เลขแทนกลุ่มยา A นะ ก็ เลข ใส่เลข1อุ้ยโทษที เดี๋ยวไปไหนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดใหม่แป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่โอเค analyze compare mean แล้วก็ independent sample t-test นะครับ โอเคกรุ๊ปตรงนี้ กรุ๊ปตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ define group นะ ก็ใส่เลข 1 แล้วก็เลข 2 ไป โอเคกด continue นะครับ กดโอเคปุ๊บ มายังเอ่ย โอเค ก็จะมาตามนี้ละนะครับ คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีข้อมูลแบบ general เนาะข้อมูล general คือมีทุกข้อมูลครับ ไม่ว่าเราจะวิเคราะห์แบบไหนนะครับ กรุ๊ป A ครับ กรุ๊ป B ครับเนาะ มีค่า mean เท่าไหร่ มีค่า mean เท่าไหร่ มีค่า SD เท่าไหร่ แล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกเป็นข้อมูล general มานะครับ คราวนี้สิ่งน่าสนใจนะครับ มันก็คือตารางนี้เนาะ ในตารางตรงนี้ครับ มันจะแสดงครับ anxiety เนาะ equal variance assume นะครับ กับ unequal variance assume นะครับ แถวแรกเนี่ยคือ equal แป๊บนึงนะ ขออนุญาตขยายนิดนึง ปึ๊บ มันเล่นไม่ได้ โอเค อ่ะแถวแรกอ่ะมันคือ equal variance assume นะครับ แถวนี้ แล้วก็แถวที่2นะครับ คือ unequal variance assume นะครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลที่มันให้มาเนี่ย มันจะมี 2 ข้อมูลเนาะที่เป็น variance เท่ากันนะครับ กับ variance ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดเจอแบบนี้เราจะต้องตั้งสมมติฐานซ้อนครับ สมมติฐานซ้อนก็หมายความว่าตรงนี้เราขออนุญาตปึ๊บมาตรงนี้นะ ตารางนี้ใช่ไหมในชีตเลยนะครับ กรณีแรกคือvariance เท่ากัน กรณีที่2คือ variance ไม่เท่ากัน เราสมมุติขึ้นมานะครับ เราเลยต้องตั้งสมมติฐานซ้อนนะครับ ตั้งเพื่ออะไร ตั้งเพื่อที่ว่า เราจะได้เลือกถูกว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ เราจะเลือกแบบ variance เท่ากัน หรือเราจะเลือกแบบ variance ไม่เท่ากันนะครับ เวลาเลือกนะครับ ต้องตั้งสมมติฐานขึ้นมาใหม่ครับ H0 ก็คือ assume ว่าให้variance เท่ากัน H1 ก็จะตรงข้ามเนาะ variance ไม่เท่ากันนะครับ เวลาจะเลือกเนาะให้เราดูจากค่า significance ตรงนี้ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ 0.506 เนาะ เพราะฉะนั้นค่า significance ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นค่า p value อะครับ ค่า p value เป็น 0.506 ซึ่งมันมีค่ามากกว่า alpha เนาะ ถ้ามีค่ามากกว่า alpha แสดงว่ามันยอมรับ h0 ครับ ก็คือหมายความว่าเราจะใช้เป็น equal variance assume นะครับ เราก็ตัดข้อมูลนี้ทิ้งไปเลยเนาะทิ้งไปเลย ตัดแถวล่างเนี่ยทิ้งไปเลย ก็จะเหลือแค่แถวบนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในแถวบนนะครับ เราดูต่อข้อมูลที่เราต้องใช้นะครับ คือข้อมูล p value ของแถวบนครับ p value ของแถวบนก็คือตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้นะครับ ระวังดีๆนะ p value ของทั้งสองกลุ่มคือตรงนี้นะครับ แต่ p value ของแต่ละแถวเนี่ยคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ p value ของแถวบนนะครับ ก็คือ 0.000 เนาะ ถ้า p value เป็น 0.00 นะครับ เราจะแปลผลว่ายังไงเนาะ เราจะแปลผลว่า p value มันน้อยกว่า 0.001 ครับ เอาง่ายๆ p value มันก็มีค่าน้อยกว่าค่า alpha ใช่ไหม ค่า alpha คือ 0.05 เนาะ เพราะฉะนั้นถ้า p value น้อยกว่า p value มันจะสัมพันธ์กับ h0 ใช่ป่ะ ถ้ามันน้อยก็คือปฏิเสธ h0 ครับเนาะ ปฏิเสธ h0 นะครับ แล้วก็จะยอมรับ h1 แทน h1 เราย้อนกลับไปอ่านครับเนาะ ปฏิเสธ h0 ไปแล้วเนาะ h1 คือ mu a ไม่เท่ากับ mu b เนาะ ก็คือหมายความว่าค่าเฉลี่ยความเครียดในประชากรหลังกินยา A เนี่ยไม่เท่ากับค่าเฉลี่ยความเครียดในประชากรหลังกินยา B โอเคเนาะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้ โอเค ถัดไปนะครับ เป็นแบบ one tail t test บ้างเนาะ หลักการก็มีความคล้ายๆกันนะครับ เราก็จะวิเคราะห์แต่ว่าเกณฑ์ตัดสินมันจะต่างเนาะ ก็คือให้ h0 เนี่ยเป็น mu a ลบ b mu b นะครับ มากกว่าเท่ากับ0 h1 mu a ลบ mu b นะครับ น้อยกว่า0นะครับ เวลาเลือกนะครับ เราก็ต้องเลือกดูว่ามันเป็นไปตาม h1 ไหมนะครับ ถ้ามันเป็นไปตาม h1 เราก็จะใช้เป็นสูตรนี้ ถ้าไม่เป็นไปตาม h1 ก็จะใช้เป็นสูตรนี้นะครับ ซึ่งเป็นไปตาม h1 หมายความว่าอะไร หมายความว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม A เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่ม B เนาะ ก็คือลบกันได้0เราก็ย้อนกลับไปดูครับ เมื่อกี้นี้เราได้ค่าเฉลี่ยแล้วใช่ไหมครับ ในตารางเมื่อกี้ที่เป็น general อ่ะ ค่าเฉลี่ยกลุ่ม A คือ 5.8 ค่าเฉลี่ยกลุ่ม B คือ 11.1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอา A ลบ B เนี่ย A เนาะลบ B เนี่ยมันจะได้ค่าติดลบเนาะA ลบ B ได้ค่าติดลบก็คือมีค่าน้อยกว่า0เนาะ แสดงว่ามันเป็นไปตาม H1 ไหมครับ ก็เป็นไปตาม H1 เนาะ เราก็เลยต้องใช้สูตรนี้ โอเคไหม p value เท่ากับ sig interval นะ ก็คือเมื่อกี้นี้เนาะ ก็คืออะไรนะ 0.000 เนาะ 0.001 นะครับ แล้วก็หาร2เนาะ ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คือได้ 0.0005 เนาะ ซึ่ง p value ของเรานะฮะ เราได้มาแล้วคือ 0.0005 มันก็มีค่าน้อยมากเนาะ เราก็เลยปฏิเสธ h0 ครับ แล้วก็ยอมรับ h1 แทน h1 ก็คือสรุปได้ว่า mu a ลบ mu b เนี่ยน้อยกว่า 0 ก็คือหมายความว่า ค่าเฉลี่ยประชากรของกลุ่ม B เนี่ยมีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยประชากรกลุ่ม A นะครับ จบ เอาล่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งบ้างนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างกรณีของ pair t-test นะครับ เวลาดู pair เนี่ย ก็คือดูเลยว่ามี before after หรือเปล่านะครับ คือให้keyword เนาะ subject ต้องเป็นคนเดียวกัน แล้วกินยา คนละตัวแล้วดิกินยาทั้งคู่อะ subject คนเดียวกันแต่กินยาทั้งสองตัวเลยนะครับ อันเนี้ยเขาก็มีผู้ป่วย 10 รายใช่ไหมครับโรคเครียดเนาะ ผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ ใช้ทั้งยา A และยา B เห็นไหมเออ นะครับ ใช้ยา A ก่อน2สัปดาห์นะครับ แล้วก็ เริ่มใช้ยา B นะครับ เอาล่ะ ให้เราเปิดแฟ้มข้อมูลนี้มาเนาะ pair แล้วก็ SAV นะครับ โอเค ข้อมูลนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นะครับ ในตรงนี้นะฮะ ก็ เวลาดูนะ ถ้าเราจะตั้งแบบสองทางก่อน เราที่เอาใหม่ วิเคราะห์ข้อมูลก่อน ผมเริ่มมึนละ ตอนนี้ดึกละนะ เออ ก็คือเราดูก่อนว่าตรงนี้มันเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าการหาความสัมพันธ์ครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมเปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบยา A กับยา B เนาะ เพราะฉะนั้นเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ข้อมูลมีกี่กลุ่มครับ ก็มี 2 กลุ่มใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราดูเนี่ยเราดูจากว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเราหาได้กี่ค่าเนาะก็คือ 2 ค่า เป็นการเปรียบเทียบข้อมูล 2 กลุ่มเนาะ ซึ่งข้อมูลของเรานะครับ เป็นเชิงปริมาณหรือคุณภาพ มันคือระดับความเครียดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ เนาะ แล้วก็ ของกลุ่มเนี่ยนะครับ มันเป็นอิสระต่อกันไหม มันไม่ได้เป็นอิสระต่อกันเนาะ มัน pair กัน มันไปคู่กันนะครับ ฉะนั้นนะครับ เวลาเราเลือกใช้ stat ก็คือตรงนี้ครับ ย้อนกลับมา เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยข้อมูล 2 กลุ่มนะครับ ที่ไม่ได้เป็นอิสระต่อกัน ก็คือเป็น pair กันเนาะเลยต้องใช้ pair t test ตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ตั้งใจนะทุกเพื่อนๆนะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เออ โอเค อ่ะใช้ pair t test เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาตั้ง h0 นะครับ h0 นะครับ mu d เท่ากับ 0 ตัว d เนี่ยคือย่อมาจากคำว่า difference นะครับ ก็คือหมายความว่าค่าเฉลี่ยความเครียดในประชากรหลังกินยา A เนี่ยเท่ากับค่าเฉลี่ยความเครียดในประชากรหลังกินยา B เลยเนาะ ก็คือ เอามันเท่ากันอะ difference มันเท่ากับ0อะคือไม่ต่างกันเนาะ ถ้า difference มันไม่เท่ากับ0ก็คือต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันนี้ต่างกันนะครับ เอาล่ะ เวลากดฟังก์ชันนะครับ ก็คือ analyze compare mean แล้วก็ pair sample t test เนาะอ่ะมาลุยกันนะครับ ตรงไหนว่าอ่ะตรงนี้เนาะ analyze นะครับ compare mean แล้วก็ pair sample t test ปุ๊บเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เนาะ เออ ต้องขึ้นตรงนี้มาให้นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นมานะ อ่ะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมี เป็น test pair เนาะ ก็จะมี drug A กับ drug B เนาะ drug A นะครับ แล้วก็ drug B โอเค ver 1ให้เป็น A นะ แล้วก็ ver 2ให้เป็น B นะ ก็คือ P test กับ post test นะครับ กดโอเคเข้าไปลองขอดูก่อน option เอาไม่ต้องไม่ต้อง โอเค กดโอเคไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ก็จะขึ้นตารางตรงนี้มาเนาะ ซึ่งจริงตารางตรงเนี้ยครับ มันก็จะอยู่ในตรงนี้ละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะ ไปดูในชีตดีกว่านะครับ เอาล่ะ โอเค มันจะขึ้นตารางแบบนี้มาครับ มาเดี๋ยวเรามาดูการแปลผลกันเนาะ ในการแปลผลนะครับ เราจะเห็นว่าโอเค pair 1เห็นไหม ก็จะมีข้อมูลแบบ general จำได้ไหมครับ ก็จะบอกจำนวนมาว่ากี่คน แล้วก็บอกค่า mean บอกค่า standard deviation มานะครับ แล้วก็ตารางที่สำคัญนะครับ ก็คือดูตารางตรงนี้ครับ ในตารางตรงนี้เนาะ ก็จะมีค่า mean ค่า standard deviation นะของทั้งยา A ยา B เนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะ ก็คือในตัวของตรงเนี้ยครับ significant two tail เนาะ ตรงเนี้ยคือค่า p value นะครับ ค่า p value คือ 0.0000 นะครับ เวลารายงานจำได้ไหม เราต้องรายงานเป็น 0.001 น้อยกว่าเนาะ ก็คือถ้ามันได้ตรงเนี้ย เราต้องรายงานเป็น p น้อยกว่า 0.001 นะครับ ถ้าเกิดว่า p value มันน้อยกว่า 0.001 นะครับ เราย้อนกลับไปดูที่ h0 ครับ h0 คือ difference เท่ากับ 0 ใช่ไหม ก็คือไม่แตกต่างกันนะครับ p value มันมีค่าน้อยกว่า 0.05 นะครับ เราเลยปฏิเสธ h0 ครับ มันมีโอกาสน้อยมากที่จะเกิด h0 เราเลยยอมรับ h1 แทนนะครับ h1 คือ difference ไม่เท่ากับ 0 แสดงว่าทำไมครับ มันแตกต่างกันนะครับ เราเลยสรุปได้ว่าหลังจากที่เราใช้ยา A และยา B เนี่ย มันก็จะมีค่าเฉลี่ยความเครียดในประชากรที่แตกต่างกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ โอเคไหม จบละนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติที่เป็นเชิงอนุมานนะครับ อาจจะมีความวุ่นวายยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ชีตสุดท้ายเนี่ยพอดีผมทำสรุปไม่ทันนะ ก็เลยแบบต้องขออนุญาตนะ <laughs> เอาของอาจารย์มาสอนเพื่อนๆเลยนะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะทำกันได้นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาถามได้นะครับ สู้ๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ